เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้พบกับ Lucky Neko เช่นเคยนะฮะกับ ไฟเยอร์ นักกดโน1คนดีคนเดิมนะครับผมวันนี้มาพบกับเกมแมวน้อยนะ ก็ทุน 5,000 นะครับผมมาที่ bet เท่าไหร่ดี100กันเลยนะฮะคุณผู้ชมพอดีทางบ้านเขาบอกว่าอยากให้จัดหนักนะฮะก็เราก็จัดให้ดูกันเลยไป คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม มาเทอร์โบกันหน่อยมา ไหลอีกยังไง มา แหม ได้ข่าวว่าช่วงนี้ Lucky Neko นี่ ในกลุ่มแตกกันรัวๆเลยนะฮะเอานาเอมาอีกแล้ว โอ้โหมาอีกแล้วคุณผู้ชมยังไงต่อเอามาอีกแล้ว โอ้โหแซลมอนเต็มๆอย่างนี้คูณ2ด้วย 1,200 1,400 โอ้โหคุณผู้ชม ยังไม่ทันไรเลยนะ แม่บรรยายสรรพคุณยังไม่เสร็จเลยนะฮะ ก็แตกไปแล้ว 3,000 กว่านะ โอ้โหรางวัลก้อนโตกันเลยทีเดียวนะฮะ ไปเอาคูณ6ด้วยคุณผู้ชมยังไงเอ่ย ไหลอีกไหลมาเทมาคุณผู้ชมเอามาอีกโอ้โหวายใหญ่ขนาดนี้มาเต็มเต็มโหคูณไม่หยุดแล้วคุณผู้ชม มาอีกคูณ6มาไหลมาต่อไหม รางวัลก้อนโตติดๆกันเลยนะ แม่ อ้าวโหเรามีทุนเพิ่มนะฮะเราต้อง bet ให้สุดนะฮะ bet เพิ่มเป็น200ก็เลยโอ้โหคุณผู้ชมคูณ8โอ้โห bet 200ขึ้นมาคูณ8แบบนี้ รางวัล super mega กันเลยนะฮะคุณผู้ชมโอ้โหสุดยอดมาก เดี๋ยวนะ เจ้าแมวให้โชคต้อนรับตรุษจีนนะฮะโอ้โห ไปคูณ2โอเค ไหลมาต่อเข้าปั้นคูณอีก2เป็นไงล่ะ หน้า A คูณอีก2เป็นยังไงเรา โอ้โหไหลรัวๆมากคุณผู้ชม แม่ มายังไงต่อคูณ2ไป มีไหมหน้าวายมาโอ้โหน้องแมวด้วยคราวนี้คูณอีก4ไปเลยหน้าวายต่อโอ้โหคุณผู้ชมแตกไม่หยุดแล้วจริงๆโอ้โหน้องแมวทุน 5,000 เดี๋ยวนะ ได้หลายหมื่นแล้วโอ้โหภายในเวลาไม่กี่นาทีเองนะฮะ ยังไม่เข้า free game ด้วยนะคุณผู้ชมเอ้าอย่างนี้ได้ลุ้น free game หรือเปล่า scatter ลงมาหน่อยไหมให้ลุ้น free game กันหน่อยเอามี scatter โอ้โหเหมือนสั่งได้เลยนะคุณผู้ชม สุดยอดมากๆ สำหรับน้องแมวก็ไม่ได้เล่นมาหลายวันพอสมควรนะฮะก็พอดีเห็นในกลุ่มเขาแตกกันเอาแตกกันเอาเนาะก็มาเล่นกันหน่อยเอาคูณ6แล้วแม่ โอ้โหคุณผู้ชม นี่เพิ่งฟรีเกมครั้งแรกนะ แตกไป 6,000 กว่า ยังไงดีเนี่ยโอ้โหสำหรับเจ้าแมวจอมซนของเรา สุดยอดมากๆ ยังไงต่อ คูณ8แล้วเอายังไงมา น้องแมวเหมียวน้องแมวเหมียวโอ้โหคูณเท่าไหร่14คูณ14 8,400ยังไงแซลมอนต่อคูณอีก14ยังไงเอ่ยลงไหลมาอีกไหมคูณ16แล้วโอ้โหไหลมาต่ออีกยังไงเอ่ยมีอีกไหมแม่ คุณผู้ชมมันจะเกินไปมากๆเลยนะ super mega นะฮะโอ้โหได้ 13,000 กันเลย คูณเท่าไหร่18แล้วคุณผู้ชม จัดหนักจัดใหญ่กันเลยนะตอนนี้ โอ้โหคูณเท่าไหร่เนี่ย คูณ28แต่จะมีตัวไหลหน่อยไหมมาหน่อยมาหน่อยโอ้โห เอาละครับคุณผู้ชมแม่ โอ้โหจุใจเกินไปแล้วนะคุณผู้ชมโอ้โหพอแล้วครับจังหวะนี้นะแม่สำหรับ Lucky Neko เนาะก็น้องแมวนะฮะ ให้โชคมา 50,000 เลยนะทุนแค่ 5,000 นะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมและอย่าลืมดูใต้คอมเมนต์กันด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ โอ้โหโอเคมากๆเลยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ